คนที่วิ่งไล่ล่าตามเงินคือคนที่ไม่รู้ว่าเงินเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน คนที่ลงทุนในคุณค่าของตัวเองเท่านั้น คนถึงจะยอมจ่าย เงินก็วิ่งตามหาคนแบบนี้เพราะอะไร เงินคือสัญลักษณ์ของความรักอะเขาต้องการคนที่มีศักยภาพในการแบกรับเขาไว้ได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบไม่เหมาะสมสำหรับเงิน เงินก็รู้แล้วว่าคุณเนี่ยแบกรับเขาไม่ได้หรอก คนที่บอกว่าทำอะไรก็ต้องเริ่มต้นลงทุนก่อนทำอะไรต้องใช้เงินเยอะๆก่อนพลาดมาก คุณไม่ใช่แค่รวยจากการที่คุณลงทุนเยอะๆหรอกครูบอกเลย แต่คุณรวยขึ้นเพราะคุณลงทุนในความรู้ของคุณเยอะขึ้น ลงทุนในคุณค่าของคุณเยอะขึ้น แม้คุณไม่มีทุนสักบาทคุณก็รวยได้ คนที่เขาจะรวยจริงๆ ศึกษาพัฒนาอ่านเดอๆๆไม่ใช่มานั่งดูซีรีส์แล้วด่าอีนั่นเกลียดอีนี่ ใช้พลังงานไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นกับชีวิตจะรวยได้ยังไงคะ ครูเป็นคนที่สอนตรงๆ ปรารถนาด้วยหัวใจจริงๆ ที่อยากจะให้พวกคุณดีขึ้น ครูให้พวกคุณไปยกระดับและพัฒนาตัวเองไปเป็นดาวเด่นในชีวิตของตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่คุณจะรักษาผู้ชายดีๆไว้ได้ ก่อนที่คุณจะดึงดูดเงินก้อนโตๆเข้ามาในชีวิต มันล้วนแล้วแต่เริ่มต้นจากตัวคุณทั้งนั้นเลย ใครที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะเกลาตัวเองยังไงเนี่ยไปเรียนในคอร์สซุปตาพันล้าน คอร์สซุปตาพันล้านเนี่ยเป็น the best version คุณจะเปลี่ยนตัวเองเป็นเวอร์ชันใหม่ที่เป็นระดับดาวที่มีมูลค่าระดับพันล้าน